สวัสดีครับ ตอนนี้ผมจะมาบอกภารกิจให้ทุกคนทำนะครับ เพราะว่าผมไม่มีเงินเติมหรอกครับแอมผมทำภารกิจอย่างเดียว คนก็กดตรงนี้ ผมอ่านไม่ออกนะครับ กดเลย ทุกคนก็เห็นหน้าตาเป็นอย่างนี้ มีทุกอย่างเลย มีคูปอง คูปองปืน แล้วก็เอ่อคูปอง Diamond Royale แล้วก็ skin เพนกวิน แล้วก็มีดหัวตักนะครับ
คนกากๆอย่างเจ้า
ตามนี้อ่า ทุกคนก็กดไปที่ภารกิจรายวันนี้ครับของเต็มเลย
มันสมควรแล้วที่ต้องได้เล่นคนเดียว
อันนี้คือกระเป๋าครับ เนี่ย
มันคงลำบากใจมาก
กระเป๋า
ที่เราไม่เก่งเหมือนคนอื่นเขา
แล้วก็ ชุดเซ็ตของผู้ชายครับผม
ขอโทษนะ
ตามนี้ อ่า
ที่เราเก่งไม่พอที่จะซื้อใจใครได้
แล้วก็ระเบิดครับ อันเนี้ย อืม ระเบิด ดูสวยนะครับ เนี่ย แล้วก็ไม้กระบองครับผม นี่ ตามนี้ผมได้มาแล้ว แล้วก็ทรงผมครับ ดู อ่า ตามนี้ อ่า เดี๋ยวผมจะไปพาให้ดู ดูทรงผมนะครับ นี่ ตามนี้เลย นี่ ถ้ามีหมวกเลเวลหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้ครับ เนี่ย แล้วก็เลเวลสอง แล้วก็เลเวลสาม นี่ มันจะรวมกัน ตามนี้เนาะ แล้วก็ผมชอบเนี่ย ผมเหลืองชอบมาก เพราะมันเท่ดีสำหรับผมอะนะ นี่ ตามนี้แล้วก็อันนี้ก็คือกล่องศพครับ อ่า ผมลืมบอกคนขอโทษด้วยนะครับ วันที่ ยี่สิบห้าธันวาทุกคนรับตัวละครฟรีได้เลย แต่ผมไม่รู้ว่ามันมีตัวอะไรบ้าง แต่รับได้หนึ่งตัวนะครับ นะครับ เข้าใจไหมครับ บ๊ายบาย